ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้องอ่ะวันนี้มาตามอาจารย์ หรือเซียนพงกัน หรือพ่อพงกันนะครับพี่น้องอ่ะอยู่บนนอกวันนี้พ่อพงกันอ่ะพ่อพงเลขวิ่งไม่เคยหลุดเด้อพี่น้องที่ครับผม อาจจะหลุดหรือจะมาตัวใดกันงวดนี้ อ่ะก็มาติดตามรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องเด้อ กับทางช่องเก้าแปดพารวย พ่อแลพารวยและชัยพารวยด้วยพี่น้องที่กับผมมื้อนี้อ่ะมาติดตามพ่อพงกันนะครับเนาะ นะครับผม อ่ะเขามาติดตามรับชมฟังกันพี่น้อง ว่าแนวทางพ่อพงจับตัวใดกันครับผม ครับผมสวัสดีครับ
พ่อ
อ๋อสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับเอา
ครับครับสวัสดีครับพ่อครับผมมาตามพ่อพงษ์นะครับเนาะ
อ่ะพ่อพง
โค้งสุดท้าย
งวดที่ผ่านมากับเจ็ดหนึ่ง
โค้งสุดท้าย กันนะครับผม
เจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆให้บนออกล่างเนาะพ่อเนาะ
ชอบจะเป็นทั้งชั้น
เอางวดเมื่อกี้เขาบ่พ่อโชคดีบ่
มันบ่
มันบ่เมื่อกี้
โอ้ผม ไปซื้อฝักอันสามหนึ่งผลเนาะแปดหนึ่ง
อืม
โอ้สามหนึ่งแปดหนึ่ง
ผมไปเน้นตัวคนเนาะ
ก็ได้
ครับ
ก็ได้บ่ได้นำเนาะพ่อเนาะ
มันก็มาออกเจ็ดหนึ่ง
หมอแล้วบ่ได้วิ่งก็บ่ได้วิ่ง
ครับ
งวดนี้
เงินมาหลาย
เอ้าเข้า
แมนแมนอยู่เลขวิ่งต้องเงินหลาย
ท่านท่านได้เคยมาเทียบไปนี่ว่า
เคยมาเทื่อหนึงเลยเด้
เคยมาทีหนึ่งแล้วเนาะ
สองเทื่อแล้วเด้
มาสองเทียแล้ว
แต่ต้นคลิปเนาะ
โอ้บ่ได้มาบ่ได้มาเทื่อ
โอ้ต้นพุทธันมา
งวดนี้ดิ
จะต้อง
เออบ่ได้มา
งวดนี้พุทธันมา
มันก็ได้มานี่
เออเงินนี่บ่ทันมา
ครับ
ครับงวดนี้
เอาเป็น
พุทธันมา
บ่ทันมา
สรุปโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
มีแต่แต่
มาโค้งสุดท้ายเลยเทียเดียว
อืม
พอใจดีนะมากับ
โอ
ครับ
ครับผ้ม
โอ้บัดนี้ขึ้นหน่วยห่างพ่อ
คนเตี้ยๆ
ตัดหน่อยลงแล้ว
เตี้ย
อืมย่อโค้งสุดท้ายเนาะ
ชุด
ดอลลาร์
บนสี่ชุดล่างสี่ชุด
โอ
ครับผมบน้สี่ชุดล่างสี่ชุดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม โอ้ยสิบ่เป็นล่างเป็นบนอยู่บ่เนาะบัดนี้เบิ่งตัวเลขแล้วนี่
อยู่ว่าล่างเป็นบนบนเป็นล่างอยู่บนนอกที่
<laughs>
เออเบิ่งตัวเลขแล้วเดี๋ยวนี้ เออ
ได้จัดลอตเตอรี่ไว้ไปพองวดนี้
เอาว่ามันอีกครั้งก็ได้ของรอบเนี่ยฝันดีไหม
โอ้เอา
โอ้ฝันดีติ
วางได้พอ
อืม
เอาฝันไปบ้านเกิดบ้านโนนยาวพุ่นบ้านโนนยาวพุ่นบ้านเลขที่ไอ้ สี่สาม เมื่อคืนนี่ก็ฝันไปอีก
อืม
จัดงานเมื่อคืนนี่จัดงานคนเต็มเฮือน
อืม
พ่อเอาเบี้ยไม่ลูก้หลอกมันกันนะเพราะว่ามันหน่อย
โอ
อ้าวลอกลอกมาเลยเขียนเลยนะ
บ่เห็นหงเว้ย
ผม ผมมันเขียนมางามบ่
บน
งามกว่ายาพอแต่ว่าเลขมันเข้า พวกงวดนี้พ่อมั่นใจดิ
พ่อล่าง
โอ้ยมั่นใจ
ล่างนี่โอ้อันนี้นะ
บนล่างบ่พอหรือเอาล่าง โอ้นั่นเด้ล่าง
เห็นแล้ว
อ๋อบนตั้งหากล่างตั้งหาก
ครับผม
แยกบนแยกล่าง
วิ่งล่างศูนย์วิ่งบนสี่
สี่หกสาม
โอ้งวดนี้มั่นใจดิพ่อ งวดนี้มั่นใจคัก
มั่นใจครับรถรถลอตเตอรี่ก็ดึงสองใบ
มั่นใจคัก ตัวใดพอซื้อลอตเตอรี่ตัวใด
หน่วยมันแปดหนึ่งสี่แปดสี่สาม ตัวหนึ่งนั่นสองสองแปด แปดสี่สาม
อืมเป็นอย่างนอกวะ
บนนี้วิ่งสี่กับสาม
เอ้าดับโทรศัพท์แล้วเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นสิว่าคนตีกันนี่อันอัดคลิปเพิ่น
<laughs> มันเข้ากล้องเพิ่นแล้วนะยาย ดับดับโทรศัพท์มันนะ
ผ่อนลงก็ได้แม่ผ่อนลงก็ได้
<laughs>
อืม
ครับผม
อันนี้ย้านแต่เพิ่นเปิดมื้ออื่น
ฮัลโหลครับแม่ ได้ครับ
โอ้ศูนย์ศูนย์สามนี่ก็เป็นตัวงามเนาะพ่อเนาะศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดนี่
อยู่สองดาวอยู่ครับ
เป็นเลขที่สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
อยู่นำกันหมด
เอามื้อนี้มาติดตามพ่อพงกัน
อยู่น้ำกันเบิดครับ
เอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะโค้งสุดท้ายกับพ่อพง
ล่างนี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามเนาะวะทั้งลุ่มนี่บ่
แม่นแม่นแม่นเน้น
วิ่งศูนย์
เออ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 แม่นละ
เน้นศูนย์เจ็ด
อืม
ล่างนั่นมันศูนย์นี่ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์
แม่นครับศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
พ่อเน้นเน้นสี่สามตัวเดียวเนาะพ่อ
นะ
บนบน
บนนี้เน้นสี่สามตัวเดียว
เออ เน้น
บน
ล่างเน้น
สี่สามตัวเดียว
ครับ
เจ็ดศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บน
ครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้
บนวิ่งสามกับสี่บ่
ทักทายเอ้า ถามความพ่อกันบัดนี้
เอ้าบนวิ่งสามกับสี่มากันได้บ่
เอาพ่อฝันดีว่าจังได๋คือฝันว่าฝันดีอีหลีบ่งวดนี้
บ่ก็บ่ได้ว่ามานำกันแต่วิ่งสามกับสี่นะ
บ่คืองวดกุเที่ยแม่นบ่
โม
งวดกุเที่ยนี่ฝันบ่พอแล้วนะ
โอ้ฝันสามคืนหรือมั้ง
โอ้สามคืนตั้งแต่
ฝันไปฝันไปแต่เฮือนนั่น
บนวิ่งสามกับสี่
บ้านเกิดบ้านเราเน่า
ครับผมสิว่ามันกลับคืนไปบ้านเก่าบ้าน
หนึ่งสี่
ไม่ออกศูนย์เจ็ด
เอ้าเขียนผิดเลย
โอ้
ยี่บ่ติ
บ้าน
ฝันฝันรอบ
สี่หนึ่ง
เกิดบ้าน
แรกนั่น ฝันรอบแรกนะฝัน
โอ้ ครับผม
เนี่ยคู่กับเน้นคือไปนั่งนั่งอยู่ทั้งเฮือนเต็ม
สี่หนึ่ง
ครับผม อืม
กับอันอาจารย์เน้นกับอาจารย์
สี่สาม
ครับผม
ก็ฝันแค่นั้นแหละ งวดสองมา
สี่ห้า
ฝันอีกอย่าง
ครับผม
สี่แปด
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพ่อพงเพิ่นก็ฝันดีเด้องวดนี้เด้อพี่น้อง
ส่วนเลขสามตัว
เอฟ ซี ครับผม
โอ้ งวดสองฝันว่าอันน้องชายต่อเสา
แปด สาม
เสาเฮือนขึ้นแล้วมุ่งสูงเกินเทินโอ้เฮ็ดสูงมันนี่มันก็เย็นจ้อยๆแล้ววะ
โอ้สูงมันสิบ่มันสิบ่
ขึ้นบนบ่ติ
บนซะบ่พ่อมันสิบ่ขึ้นบนซะบ่งวดนี้
ให้ล่างขึ้นบนนี่ติ
หัว
ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่าง
สงสัย
เอาอย่าว่าเด้อคือปู่สุจิต เนาะพ่อเนาะ
โอ้ก็ย้อนเพราะว่ามันมานำกันอยู่บ่เนาะ
อัน
ครับผม
อัน
อืม
ก็ลืมเบิ่ง
ศูนย์เจ็ดนั่นอย่าให้กลับจักน้อยหน่อยเด้อ
โอ้ย
ศูนย์เจ็ดนะให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
กลับ กลับกลับเจ็ดศูนย์
ครับผมกับเจ็ดศูนย์มาก่อนเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดบนล่าง
บ่ได้ลืมเบิ่งนำ
อืม
นะครับ
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ความฝันของคุณพ่อเราบัดนี้เมื่อนี้แอดจะมีน้ำใจค่ากาแฟของคุณพ่อครับผมบ่ได้ซื้อกาแฟมาเอาเป็นแบบนี้แล้วน้องพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ค่อยเน้นสี่สาม
อ่าส่วนตัวแล้วพ่อเด้อ
อ่าขอบคุณครับ
ส่วนตัวเป็นค่ากาแฟนะครับผม
โชคหมาน
ครับ
ครับ
ว่าได้ซื้อติดไม้ติดมือมาเอาอันไปให้พ่ออ่าอาจจะได้ใส่รถ เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม พ่อโพงไห้โค้งสุดท้ายเม็ดเดียว บนเม็ดเดียว บนคู่เดียวล่างคู่เดียว แต่มีตัวเน้นนะพี่น้องนะครับผม
ครับ
อ่ะถึงจะเขียนตรงสือว่าสวยบ่งาม
สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด เน้นสี่สามบ่พ่อ
ครับเอาพ่อแต้มเป็นคนอ่านให้ฟังบัดนี้
ครับ ล่างวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
ครับ จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
ครับ
เน้นศูนย์เจ็ดกลับตัวพร้อมที่พ่อ
เอออยากอยากให้อยากให้กลับอยู่แล้ว
ศูนย์เจ็ดนี่กลับตัวพ่อมันบ่พ่อ
ครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นำ
<laughs> คือว่า
ให้ให้กลับตัวน้ำเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ก็มีมีตัวเดียวเนาะพ่อนอกนั้นตรงเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
นอกนั้นตรง
อืม
อยากอยากให้กลับตัวเดียวแหละ
เลยพี่น้อง ครับจะกลับแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ อืม
อย่าอย่ามันเปลี่ยนท้องนะ
พี่น้อง ว้า
ครับ มันก็เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ
เอางวดนี้พ่อมั่นใจศูนย์นี่มาแทนบ่ล่างพ่อ
โอ้ว่ามันคักอยู่เลย
ว่ามันคักว่ามันกันกล่องคักแล้วติงวดนี้
ว่ากันจนปวดหัวนะ
ว้า เอาจนมึนเนาะเนาะพ่อ
ครับพี่น้อง เอฟ ซีของเบาแหลมกับ
หาแต่คิดบ่ออก
มื้อนี้ก็นอนเล่นอยู่นั่นจน
เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ก็
เป็นโอ้ยจะค่ำขมับ
เอาเป็นฟันไม่บนตัวล่างตัวเลยพี่น้อง
ตั้งแต่เลขออกจนฮอดมื้อนี้ติ
บนสี่สามล่างศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
กันแล้วกันอีกจนปวดหัวติ
ครับเอากันไม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วหมดตัวนี้ก็นำมาตั้งแต่
โอ้กัน
ไกลๆพี่น้องเลย
กันกันจนปวดหัวติ
อืม ก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกเนาะ
ครับผมอยากให้เอฟซี
ก็ทั้งเจ้าของก็อยากได้นำแล้วเราก็ต้องกันดีๆ
อยากให้เอฟซี มีโชค
ครับ
นำกัน แล้วก็
แม่น
ถูกนำกันแล้วก็มีเงินมีทองใช้นำกันนะครับ
เออ อืม
อันนี้คือพ่อพงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพ่อพงษ์
เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี มาแคปหน้าจออีกรอบหนึง
เน้นย้ำโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่าลอตเตอรี่
มื้อนี้
เบิ่งฮะ
โอ้ จัดหนักเลย
โอ้
โอ้พ่อ
ติ
ลอตเตอรี่ตัวไหนครับ
พ่อซื้อลอตเตอรี่พร้อมบ่
โอ้
เอาพี่น้องเอฟซีครับผม
ดึงไว้สองสองใบละ
โอ
พ่อจัดหนักในชุดนี้
้
พอใจดีว่ากะเอามาเบิ่งในหน้าลอตเตอรี่พอ
จะไปตัวใดนั้น รอเบิ่งพี่น้อง
เออลอตเตอรี่ไปแล้ว
นี่ลอตเตอรี่ก็ได้ผมมั่นใจตัวทั้งนี่ล่ะ
โอ้
โอ้มั่นใจตัวท่องตัวเทิงก็คือสี่สาม
แปดสี่สาม
ครับ
ตัวใต้ก็แปดสี่สามอยู่แต่ว่าข้างหน้ามันบ่คือกัน
โอ้เลขเลข
โอ้ ครับบนบนเลขชุด เลขใบ
เลขใบ
โอ
เออแปด
เอาคุณ
้
สี่สามตัวเดียวกัน
พ่อจับลอตเตอรี่แปดหนึ่งสี่แปดสี่สามอีกใบหนึ่งก็สองสองแปดแปดสี่สามลงท้ายด้วยแปดสี่สามเอาถ้าโชคดีงวดนี้คุณพ่อว่าจะกางเต็นท์ฉลองกันเบิด
อืม อืม
โอ้
หมู่บ้านมาสั่นพี่น้อง
สิปิดซอยกลางเต็นท์กินได้ตัวนี้
ปิดซอย
เออ
ปิดซอย
ปิดซอยเลยพี่น้องสิครับผม
เออ ปิดซอยกลาง
ปิดซอยเลยแล้ว
ถ้าออกจังหวัดที่หนึ่งในชุดนี้เด้อ
เต็นท์สฉลองแล้วแล้ว
ทำบุญใหญ่ล้นแล้ว
กับผมทำบุญเนี่ยเนาะพ่อเนาะการได้มานี่เขาต้องทำบุญ
ครับผม อืม
ครับ
ทำบุญแล้วจะเจริญแล้วก็มีอยู่ดีมีสุขอ่ะขอให้โชคดีนะ
อัน
เอิ้น
พ่อเด้อ
อันดับแรกก็ทำบุญแล้วก่อน
เอิ้นเอฟซีเอิ้นเอฟซีมาเลี้ยงเลย
ครับ เราพ่อเนาะโอ้จะได้
โอ้
ถ้าโชคดีดีจะได้เตรียมตัวมาแต่ไกลอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เป็นจั่งบุญ เป็นจั่งบุญแน่ๆเนาะ
เอาคุณพ่อหยิบลอตเตอรี่ไม่ชุดของเลข
อืม
อ่าเลขอ่ะเบิ่งเบิ่งใบนั้นพี่น้องเบิ่งใบน้ำกัน
แปดสี่สาม
เบิ่งลายใบสับสน
อืม อืมเบิ่งเอาฟังนั่น
นี่ครับผมแปดสี่สามคุณพ่อ
เอาพี่น้อง
พงเพิ่นจะจัดลอตเตอรี่ไปแล้ว
แคปหน้าจออีกรอบนะครับเด้อแคปหน้าจออีกรอบ
สองใบสองคู่นะครับพี่น้อง
แนวทางของพ่อพงสรุปโค้งสุดท้าย
แปดสี่สามครับพี่น้องเอฟ ซี
แคปหน้าจออีกรอบอีกเทียแล้วพี่น้องเด้อ
ฝาก
ก็สี่คู่เนาะ
ครับผม
ครับมีสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่แปดแค่นั้นครับ เอฟ ซี แต่ว่าพอแล้วเน้นที่แปดสี่สาม
ครับผม
ลอตเตอรี่สองใบ
ครับ
ครับล่างนี่พอว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์น้ำกลับตัวน้ำครับ แต่ว่าพอเตรียมมองอยู่นี่มันสิขี่หัวเจ็ดศูนย์เจ็ดอยู่แล้วมันสิงามแล้วนี่
ครับผม
ศูนย์สาม
ก็ตัวพ่อเพิ่นเน้นที่ศูนย์เจ็ดที่
ตัวเน้นพอดี
ตัวศูนย์ตัวศูนย์เจ็ดตัวเน้น
ศูนย์เจ็ดไปกลับพร้อม
อืม อืม
พี่น้อง เอฟ ซี
จับหน้าจอครับผม
ครับพี่น้อง ครับตัวเลขแนวทางของพ่อพงษ์นะครับเนาะครับผม
ขอสุกๆมันๆกันได้ครับเด้อเอฟ
หนึ่งสามครับบนล่าง
ซี ครับ
เอา
เอา
ศูนย์
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบ
ครับ
โอ้
บุญขอบคุณพ่อพงษ์
บนมีสี่นะพี่น้อง
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี
ครับ
ไปเสี่ยงโชคหรือไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
อืม
วันที่สองนะพ่อเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณมากครับผมสวัสัดีครับ
คร บผมครับ
ครับขอบคุณ
ผม
สวัสดีครับผมครับผม
หลายครับพ่อขอบคุณหลายครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี